จะทำยังไงถ้าในทุกค่ำคืนมีใครบางคนตามคุณมาจากความฝันนี่เป็นเรื่องราวของกัญญาเธอฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งในเงามืดทุกคืน ผู้หญิงที่เปียกโชกไปด้วยน้ำแดงเส้นผมดำกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความปวดร้าวและความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่อาจจะอธิบายได้เลย แต่ในงานเลี้ยงคืนนั้น เธอได้เผยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งแต่กลับรู้สึกปลอดภัยจากการปกป้องของอ้อมแขนนั้น ทั้งอ่อนโยนและอบอุ่นจนลืมไม่ลง ต้องคอยตามหาว่าเธอคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่ แต่เมื่อฝันเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ชีวิตจริง ยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้น ผู้หญิงคนนั้นน่ะปรากฏตัวจริง ๆ แม่ของกัญญาจึงพาไปหาหลวงตา แล้วก็แนะนำให้เธอไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม่ครูชลธี มีเพียงเธอคนนี้เท่านั้นที่จะปลดพันธนาการนี้ได้ แต่เมื่อกัญญาได้พบกับชลธี หัวใจของเธอจำได้ทันที แววตานั้น เสียงนั้น รอยสักนั้น คือผู้หญิงคนที่เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในตอนนั้นจริงๆ ผู้หญิงที่คอยปกป้องเธอ ผู้หญิงที่เธอไม่เคยลืม เพราะว่าชลธีกลับปฏิเสธช่วยไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่เธอตามหาไม่ใช่วิญญาณ แต่มันคือกรรมของตัวเธอเองต่างหาก แต่กัญญาไม่ยอมตะโกนใส่หน้าไปเลยว่าได้ทั้งตัวและหัวใจของฉันไปแล้วอ่ะจะไม่ยอมช่วยจริงๆหรอ จะปล่อยให้เมียตัวเองโดนคำสาปได้ไงกันล่ะทีเนี้ย เตรียมใจกันให้ดีเลยนะ เพราะว่าเนี่ยคือ yuri แนวสยองขวัญที่หลอนแต่ก็ละมุนและก็แซ่บสุดๆ กับเรื่องมนตานาคี ตอนนี้เปิดพรีเล่มอยู่ด้วย ควรมีไว้บนชั้นนะ